อ่ะทักทายค่ะ
สวัสดีครับคินนะครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้เพิ่งเดินแบบเสร็จเลยค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับโชว์วันนี้
ใช่ครับ <laughs> ก็เรียกว่าเพิ่งลงมาจากเวทีสดๆร้อนๆเลยครับผม <laughs> ก็เพิ่งลงมาจากรันเวย์เลยนะครับผมวันนี้คินก็เดินของ MOOBangkok นะครับผมก็เป็นคอลเลกชันใหม่ของ 2024 นะครับผมก็เรียกว่าน่ารักมากๆตื่นเต้นมากๆเลยครับวันนี้จริงๆเรียกว่าโชว์สุดท้ายของคินแล้วครับสำหรับ BIFW ปีนี้ครับผม
เอาชุดของวันนี้ก่อนเป็นยังไงบ้างคะชุดวันนี้ของเรา
ก็คือโดยส่วนตัวคือผมชอบลุควันนี้ตั้งแต่วันที่ fitting แล้วครับผมก็บอกแอบบอกพี่หมูไปด้วยว่าชอบลุควันนี้มากๆครับผม
ก็เลยจะใส่กลับแล้ว
อันนั้นไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้มาเดินหรือเปล่าถ้าผมใส่กลับ <laughs> ไม่แต่ว่ามันมีนี่มันมีทุกคนเลยมันมีหมูอยู่ มีคำว่าพริกด้วย
ถูกก็มี detail
ใช่แบบน่ารักมาก
นะคะสนุกสนานไหมเป็นรับบทที่นายแบบมาหลายวันแล้ว
ใช่ครับ ก็สนุกมากนะครับระบบที่ในแบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราแบบขอแบบเข้มๆบ้างได้ไหมแบบไม่ต้องยิ้มแบบหน้าแบบอะไรอย่างเงี้ยเราแบบรู้สึกว่าได้ลองทำอะไรที่ใหม่ๆครับผม แล้วก็ที่จริงเราไม่ได้เดินแบบสักพักใหญ่แล้วครับก็ได้กลับมาเดินก็ดีใจครับก็อยากขอบคุณทุกแบรนด์เลยครับผมที่ชวนคินไปทั้งไปเดินแล้วก็ทั้งไปชมด้วยครับผมใช่
จริงๆ BFW เนี่ยก็คือเรียกว่าเราก็จองรันเวย์มาหลายวันมาก
สาธุครับ
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราก็มาแทบจะแบบเกือบทุกวันเลยทั้งมาชมโชว์ด้วยแล้วก็มาดูด้วย
<laughs> ครับ ครับ ก็ที่จริงก็สนุกมากๆเลยนะครับผมถามว่าแต่ว่าเรามาเช้าทุกวันเลยนะโหบอกเลยว่าเป็นอาทิตย์ที่แบบเราทำงานทุกวันจริงๆครับผมก็เรียกว่าสนุกมากๆคือเราได้เห็นการทำงานของพี่ๆหลายดีไซเนอร์หลายคนครับผมแล้วก็เห็นว่าแบบเอ้ยความวุ่นวายหลัง backstage เป็นยังไงคือพอเราไป ชมโชว์อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยมันออกมาสำเร็จแล้วเป็นอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้หรอกข้างหลังเป็นยังไงพอเราไปอยู่ข้างหลังเราแบบโหมันก็เหนื่อยครับผมแล้วก็ต้องให้เรียกว่าเครดิตนะครับผมแล้วก็ให้กำลังใจพี่ๆดีไซเนอร์ทุกคนคือเก่งแล้วก็ทำโชว์มาดีมากทุกคนเลย
แต่ก็เรียกว่าติดอกติดใจอยากมาอีกปีต่อๆไปด้วย
ใช่ครับวอนพี่ๆนะครับผมชอบเดินมากเลยครับ <laughs>
แล้วก่อนที่พอแบบเขาแบบว่าติดต่อเฮ้ยจะให้เรามาแบบเดินรันเวย์อะไรเงี้ยเราต้องเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกครับก็สมาธิ <laughs> นอนหลับให้เพียงพอเพราะว่ามันก็ต้องมาซ้อมตอนเช้านะครับผม ค่อนข้างจะหลายวันแล้วก็สติมากๆเลยครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เคยเดินผ่านๆมามันก็จะมีบ้างที่เอ้ผมไปของผมคนเดียวแบบว่าไม่เหมือนคนอื่น <laughs> เราก็แบบพลาดไม่ได้เพราะว่าคือทุกคนตั้งใจมากเราจะมาพลาดที่เราได้ยังไงเราก็เลยต้องแบบ ทวนตัวเองก่อนว่าเอ้ยมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างนี้เพราะว่าเรายิ่งแบบสมัยเด็กเราก็ยิ่งแบบเอ้ยซ้ายขวาสับสนอยู่
แต่เราเนี่ยเป็นแบบทั้งนักกีฬานะนักร้องนะพอมาเดินแบบมันก็น่าจะแบบเฮ้ยได้เลยเปล่า
ครับ ก็ได้ครับผมคือพอรู้สึกว่ามันแบบทำให้แบบใจเย็น
หมายถึงสมาธิจะต้องได้เลยหรือเปล่า
สมาธิก็อาจจะไม่ค่อยมี <laughs> ไม่คือเราก็ต้องใจเย็นมากขึ้นเพราะว่าแบบเราเดินอย่างเงี้ยเรามันคือเราก็ชอบไปดูคลิปตัวเองบางทีเราเลิกแบบตาแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบไม่ได้แล้วเราก็ต้องแบบโฟกัสตานิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าวันที่1 2ที่เดินผ่านมามันก็ไปแบบว่าดูแล้วก็แบบว่า improve ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ครับคือเราก็สังเกตคอยสังเกตตัวเองมาตลอดแล้วจริงๆไม่ว่าจะทำอะไรคินจะสังเกตตัวเองตลอดเพราะว่าทุกครั้งที่คนแท็กมาอย่างเงี้ยบางทีเราแบบเอ้ยตาลตรงนี้ล็อกแรกอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แล้วนี่พลาดอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะดูคลิปตัวเองเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นกีฬาร้องเพลงอะไรก็ตาม
แต่รูปคลิปของเราก็คือลงโซเชียลอยู่เหมือนกันนะคะ
อะไรนะ
รูปคลิปของเราที่เดินแบบมาหลายวันตอนนี้ก็ลงโซเชียลอยู่เหมือนกันนะคะ
รูปคลิปนะ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
อ่ะก็เดี๋ยวอาจจะฝากให้แบบว่าลองดูว่าแบบ ในมุมของที่ในแบบต่อไปของเรา ขายตัวเองนิดหนึ่ง
ครับผมก็ อยากจะฝากทุกคนติดตามนะครับผมว่า หวังว่าจะได้มีโอกาสมาทำหน้าที่พี่นายแบบอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็อยากจะมาเดินให้ทุกคนได้ดูนะครับผมแล้วก็ต้องก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณ BIFW มากเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ชวนคินมาเดินนะครับผมก็คินก็ดีใจมากๆเลยอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลย
อ่ะ ซีรีส์ของเรา on ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตอนนี้ก็ EP 5เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าก็กระแสตอบรับดีมากเลยนะครับผมก็คินก็ชอบเข้าไปอ่านแบบแฮชแท็กใน X อะครับคินจะอ่านตลอดเลยแล้วก็จะดูเวลาแบบมีคนแบบแท็ก story มาอะไรเงี้ยเราก็จะแบบตามไปดูตลอด ครับ
ก็เรียกว่าก็คือถ้าสมมติว่าใครอยากให้ feedback อะไรก็คือมาได้เลยใส่แฮชแท็กก็คือเข้าไปอ่านตลอดอยู่แล้ว
ใช่คินอ่านตลอดอยู่แล้วครับผมแฮชแท็กนะครับหรือไม่ก็จะแท็กมาหาคินคินจะพยายามคินจะเป็นคนที่ดู story เกือบทุกคนเลยแล้วคินจะไปกดไลค์ตลอดใช่ครับคินก็จะนั่งดูตลอดชอบดู feedback ตัวเอง
นะคะของเรานี่คือ EP 5แล้วเหลือ EP เดียวค่ะ
เหลืออีก5 EP ครับผมเราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับ
อ่า
มันก็จะเริ่มเข้มข้นแล้วตอนเนี้ยตอนแรกๆมันอาจจะแบบเอ้ยต้องแบบเล่าเรื่องให้คนแบบ get อะไรเงี้ยพอเริ่มแบบครึ่งเรื่องแล้วมันจะเริ่มแบบเข้มข้นมากขึ้นครับผม
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดแล้ว5 EP ที่เหลือนี่ห้ามเลยเด็ดขาด
ห้ามพลาด ใช่ครับผมห้ามพลาดครับช่องวันนะครับผมทุกคนดูช่องวันอย่าลืมด้วย
นะคะ อ่าฮะอ่ะและนอกจากนั้นค่ะในเรื่องของเพลงของเราเป็นยังไงบ้าง
ของเพลงก็ตอนนี้ก็ปล่อยไป2ซิงเกิลเรียบร้อยแล้วครับผมยัง อยากจะปล่อยเรื่อยๆให้ทุกคนดีกว่าครับผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรดี <laughs> เดี๋ยวหลุดอะไรไปหรือเปล่าเดี๋ยวหลุดอะไรไปหรือเปล่า
อันนี้คือสิ่งที่ต้องการเนี่ย
<laughs> ครับผมก็ฝาก2ซิงเกิลเหมือนเดิมนะครับผมแอบรักเพื่อนรักแล้วก็อยากมีเธอใกล้ๆครับผมแล้วก็หวังว่าจะได้ปล่อยเพิ่มหรือว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษมาให้ทุกคนดูเร็วๆนี้นะครับ
พูดอย่างนี้แสดงว่ามีแน่นอน
<laughs> แล้วแต่ครั้งที่แล้วมันก็ผมก็ไม่ได้หลุดอะไรไม่โป๊เลย
เออเหรอ
ครั้งนี้ผมก็ไม่โป๊
ใช่ไม่ยอมหลุดอะไรเลยต้องหลุดบ้างนิดนึงเนาะ
<laughs> อยากครับอยากผมก็อยากจะปล่อยออกมาเยอะๆครับผม
และในที่สุดสิ่งทุกคนรอคอยค่ะ
ครับ
กับมาร์คคริสค่ะ
ครับผม
ยังไงคือปิดเงียบเลยนะ
ตอนที่ถามวันนั้นใช่ไหมครับผม
เงียบเลยนะไม่มีหลุดเลยนะเป็นยังไงบ้าง
<laughs> คือจริงๆคินก็มีกลับไปดูคลิปที่มีพี่ๆแฟนคลับเขาตัดไปที่ผมสัมภาษณ์ในวันนั้นที่พี่เป็นคนถามผมก็ไม่หลุดเลยครับผมที่จริงก็ถ่ายไว้สักพักหนึ่งแล้วครับผมใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะโอ้โหฮือฮ ไม่เบาไม่ธรรมดาเลย
ก็เรียกว่าได้ร่วมงานกับมาร์คในฐานะที่แบบว่าทำงานจริงๆครั้งแรกที่แบบว่าไม่ได้ไปเที่ยวเล่นหรือว่าไปถ่ายรูปกินข้าว
เออ ไม่ได้ไปช้อปปิ้ง
ไม่ได้ไปช้อปปิ้งแต่ว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกครับผมก็เรียกว่าประทับใจนะครับผมคินจะแบบว่าให้เครดิตเลยมาร์คเป็นคนที่แบบเก่งมากๆเลยครับผม action นี่คือแบบ
แต่จริงๆเราแบบว่าสายร้องเพลงทั้งคู่เราร้องกันมาก่อนหน้านี้ไหมบ้างไหมอ่ะหรือว่าแบบเล่นๆกันตลอด
เคยมีครับผมเคยมีที่เราลองเล่นๆลง TikTok ใช่ครับตอนที่
แล้วมันก็ที่แบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไง
ใช่ครับผมแล้วก็คือแล้วก็แบบคือตอนแรกอะเพลงแอบรักเพื่อนรักอะไรเงี้ยครับผมที่คือคุยกับมาร์คไว้นานมากๆมากๆมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรกับมาร์คไว้ก่อนเลยก็คือ เก็บเงียบรอมาเซอร์ไพรส์ทีเดียวอันนี้ใช่ครับผม
ก็คือเซอร์ไพรส์
ดีใจดีใจดีใจที่ร่วมงานกันครับแล้วก็ กระแสตอบรับก็ดีมากๆอยากขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ดีมากคือฮามากเออยังไงซิพอเราแบบว่าพอออกไปแล้วปุ๊บอะเราเข้าไปแบบดู feedback แล้วเป็นยังไง
โหก็เรียกว่าเป็นเอาจริงๆคอมเมนต์ positive มากๆเลยนะครับผมคือก็คุ้มค่าที่พี่ทีมงานทุกคน <laughs> เหนื่อยกันมากๆเลยครับเพราะว่าเราก็ออกกองกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็อยู่กันถึงเย็นเลยครับผม แล้วก็ มาร์คก็สู้มากๆเพราะว่า มาร์คคอนช่วงนั้นมาร์คขึ้นคอนเสิร์ตเยอะด้วยใช่ครับผมก็ต้องบอกว่าเก่งมากเก่งมาก
ขานั้นก็คือแบบว่าต้อง energy มาตอนกลางคืนใช่ไหมคะดึกๆหรือว่า
<laughs> พระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมครับมันก็แล้วแต่คนนะครับว่า energy จะมาช่วงไหนอันนี้ของมาร์คคินไม่แน่ใจว่ามาช่วงไหนแต่ว่าของคินก็อาจจะ
ชื่อเดียวกันหรือเปล่าชื่อเดียวกันหรือเปล่า
เกือบตก <laughs> ไม่หรอกครับแล้วแต่วันถ้าได้นอนเยอะอาจจะดีดนะครับ
อ่า feedback ดีขนาดนี้ซิงเกิลถัดไป ต้องมีนิดนึงไหมชวนมาหน่อยไหม
อ๋อก็คือที่จริง
ถัดไปหรือถัดไป
<laughs> ที่จริงมาร์คก็มีพูดใน behind the scene แล้วนะฮะบอกว่าเดี๋ยวมาร์คบอกว่าเดี๋ยวซิงเกิลหน้าเรา feat กันนะ แต่ว่าทางผู้ใหญ่ยังไม่ได้คุยกันเรามัดมือชกเราพูดไปก่อน
มันมือชกนี่คือทุกคนหวังแล้วนะ
<laughs> เราพูดไปก่อนเพราะว่ามาร์คพูดไปเองใน behind the scene เรียบร้อยแล้วครับก็เลยหวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกครับ
เออ อ่าฮะความหวังนี่คือแฟนๆหวังได้ด้วยใช่ไหม
อย่าไปคาดหวังดีกว่าครับเพราะว่าถ้าคาดหวังเยอะเดี๋ยวมันอาจจะมีโอกาสผิดหวังเราก็แค่รอเซอร์ไพรส์ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นดีกว่า
มันจะต้องแบบว่าได้ทำจะเป็นแนวอะไรที่มันแปลกๆใหม่อะไรมามากกว่าแบบนี้ไหม
อาจจะเป็นซิงเกิลที่ออกมาสู้กับนโปะมัมมัม
แสดงว่าต้องมีแบบว่าพระเอก
<laughs>
MV รับเชิญด้วยนะน้องผมหมอ
เป็นแอชเชอร์
เอาเชิญมาหมอด้วย ก็เรียกว่าจะรอดูละกัน
<laughs> ต้องรอดูครับผม
แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังได้แบบเจอกันอยู่บ้างไหมคะเพราะเขาก็ on tour
ช่วงนี้มาก็ on tour เยอะครับผมใช่ครับแต่วันนี้จริงวันนี้คินก็แอบเจอพี่จำไปด้วย
จริงอ่ะก็คือคิดกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเขาจะมาเข้าสัมภาษณ์ดูด้วยไหมนะกับคินนะอะไร
พี่มาร์คพี่จำดูต่อครับพี่จำดูโชว์ต่อเมื่อกี้แอบถามมาแล้ว
อ่าฮะ ก็คือยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับจารุไหมคะ
วันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกันนะครับผมก็ยังอยากจะร่วมงานกันอยู่ครับผมว่าก็รอดูว่ามันจะมีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์อะไรเกิดขึ้นต่อเนื่องจากใน MV ไหมครับผมก็ต้องรอ
พูดขนาดนี้ต้องมาแล้วนะแต่ฝั่งนู้นเขาก็งานแน่นไม่ธรรมดานะพี่จำเนี่ย
ใช่คือผมพูดไปก่อนถ้ามันเกิดก็เกิดถ้าไม่เกิดก็ ถือว่าเขายังคุยกันไม่ลงตัวใช่
ถ้าไม่เกิดตอนนี้ก็ต้องเกิดสักตอนหนึ่ง
แหม
แล้วแสดงว่าวันนี้เจอกันแล้วมีใครซีนไหมเป็นแฟนรอดูรูปได้ไหมคลิปอะไรอย่างนี้
แอบถ่าย TikTok กันมา
เออใช่ไหม
คือเป็นเรียกว่าเป็นเวอร์เป็นแอบรักเพื่อนรักเอ้ยเป็นแอบรักเพื่อนรักเวอร์ชันใหม่ ใช่ครับผม
เวอร์ชันอะไรอ่ะเพราะว่าแบบเปิดเผยความในใจกันแล้วอ่ะ
<laughs> เป็นแอบรักเวอร์ชันที่แบบว่าคือปกติบางเพลงคินจะมีทำแบบเวอร์ชันใหม่ออกมาแต่เวอร์ชันนี้คินก็ ทำไว้สักพักแล้วแต่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาก็เลยรอเจอวันนี้เขารู้ว่าวันนี้เจอพี่จำอยู่แล้วก็เลยรอเจอพี่จำก่อนถ่ายด้วยกันครับ
แสดงว่าได้เจอแน่นอนได้แบบได้ดูแฟนได้ดูแน่นอน
ได้ดูแน่นอนถ้าแต่คินต้องไปเช็คก่อนว่าเมื่อกี้ถ่ายกันคิน save คลิปไว้หรือเปล่า
เอ้า
บางนั้นก็ถ้ามันไม่ได้
ได้เหรอ
save มันก็หายไปเลย
แต่ว่าจริงๆแล้วคุณรู้ใช่ป่ะว่าพอ MV 2ตัวออกไปนี่คือคนจับจิ้นกันเยอะมาก
กับพี่จำใช่ไหมครับ
ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนเลยหลายด้อมมากเลยตอนเนี้ย
คินก็มีโอกาสได้อันนี้คือแบบมีโอกาสได้ถาม feedback หลายๆคนครับผมว่าเอ้ยดูแล้วเป็นยังไงบ้างคือถ้าฝั่งเพื่อนผมก็จะบอกว่าเอ้ยดูแล้วอยากเป็นผม ไม่ได้อยากเป็นพี่จำ <laughs> ก็คือทุกคน FC พี่จำใช่ครับผมแต่จริงๆ feedback ดีมากเลยนะ feedback ดีมากคือทุกคน happy วันนี้เพิ่งคุยกับพี่จำเองว่าพี่จำบอกว่า ดูบ่อยมากดูบ่อยมากๆ MV แล้วก็ feedback ดีมากๆพี่จำ happy มากๆเลยครับผม
ก็คือร้านดูที่จำตัวเองประมาณ200,000
900,000
900,000 ของคนเดียวเลย
ใช่ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอรู้แล้วแอบรอ TikTok
ครับผม
วันนี้ด้วย แต่ว่าวันนี้คือคุณเจอหลายคนมากเลยนะเพราะว่าพี่แทนก็มา
พี่แทนก็มาแอบเจอพี่แทนด้วยครับแล้วก็เจอพี่บรรเทาด้วยครับ พี่มิวสุประสิทธิ์ พี่มิวสุประสิทธิ์เพราะว่าผมเคยเล่นเป็นพี่มิวตอนเด็ก
แสดงว่าเดี๋ยววันนี้ก็คือ TikTok คุณก็จะมีหลายคลิปแล้วนะ ทุกคนนะ
<laughs> เอาบางทีเราก็อาจจะเป็นรูปบ้างบางทีเราไม่อยากรบกวนเวลาพี่ๆเขาอย่างเงี้ยครับเขาก็ มีเป็นรูปแบบถ่ายเบื้องหลังกันมาอยู่
เดี๋ยวรอดูแล้วว่าจะเป็นรูปหรือคลิปที่คิดว่าแฟนๆน่าจะรอแน่นอน
ครับผม
ฝากค่ะฝากหลายๆคนรอแล้วก็ฝากไปปั่นวิวดู MV แล้วก็ติดตามซีรีส์
ครับ ได้ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมสำหรับเพลงแอบรักเพื่อนรักแล้วก็อย่ามาเธอใกล้ๆนะครับผมก็สามารถรับชมนะครับ MV นะครับได้ที่ YouTube Official White Music นะครับแล้วก็ฟังได้ที่ Streaming Platform ทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้คินก็มีละคร on air อยู่นะครับชื่อว่าเดือนพลาง The Hidden Moon นะครับผมก็สามารถรับชมได้ที่ช่องวัน 31 นะครับผมทุกวันเสาร์นะครับเวลา 4 ทุ่ม 15 นะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ VTV เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยครับแล้วก็ฝาก BIFW ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ ทำให้งานนี้เกิดขึ้นทุกคนเก่งมากๆเลยครับผม
เราได้แสดงความยินดีกับทางพี่จำหรือยังที่เขาได้รางวัล
เรียบร้อยแล้วครับผมเรียบร้อยแสดงความยินดีเรียบร้อยครับผม
โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูป